ก็ต้องเรียนไว้ก่อนว่าสังคมมีการมีพลวัตนะครับเขาเรียกว่าสังคมมีพลวัตภาษาทางศัพท์วิชาการเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เด็กเยาวชนก็เช่นกันเขาก็อยู่ในสังคม ที่มีพลวัตที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเกิดขึ้น โดยวัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองคึกคะนองนะครับลองผิดลองถูกเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าเด็กเยาวชนที่มีพฤติกรรมแนวโน้ม เกเรมารวมตัวมารวมกลุ่มกันโอกาสจะเกิดการเรียนรู้พฤติกรรมในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้น ข้อมูลทางวิชาการเราพบว่าการเรียนรู้เหล่านี้เนี่ยถ้ามีการ พบปะ ทีๆบ่อยๆเช่นพบกันทุกวันวันหนึ่งหลายชั่วโมงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ำกลับบ้านนอนเช้ามาพบกันใหม่อย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้จะเกิดการเรียนรู้พฤติกรรมซึ่งกันและกัน นะครับแล้วต่อไปเขาจะเกิดถ้าเกเรเนี่ยนะครับพฤติกรรมเกเรเนี่ยก็จะเกิดการเลียนแบบเช่น บางคน หนึ่งในกลุ่มอาจจะเคยไปรังแกสัตว์ พฤติกรรมของสมาชิกในกลุ่มเห็นว่าคนนี้ทำแล้วมันสนุกมันท้าทายก็จะลองทำบ้างพฤติกรรมเหล่านี้ ควรจะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดจากคนในครอบครัว จากข้อมูลเราพบว่า เด็ก เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ยที่อายุน้อยลงเนี่ย มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับและขณะเดียวกัน ก็ต้องยอมรับว่าระดับความรุนแรงของการก่อเหตุของเด็กและเยาวชน ก็มีแนวโน้มเพิ่มระดับความรุนแรงมากขึ้นเช่นกันไม่ว่าจะเป็นคดีความผิดเกี่ยวกับ เพศคดีความผิดเกี่ยวกับร่างชีวิตร่างกายเราจะยกตัวอย่างครับว่าถ้าเด็กรวมตัวกันแล้วเด็กเกเรเขาก็จะเกิดการเรียนรู้พฤติกรรมกัน ประกอบกับสังคมมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลาแล้วและเด็กสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้มากกว่า อดีตที่ผ่านมา ข้อมูลข่าวสารที่เขาเข้าถึงเนี่ยมันมีทั้งด้านบวกและลบ ครับเพราะฉะนั้นพอเวลา เขาเข้าถึงข้อมูลแล้วเขาโอกาสที่จะจำแนกถูกผิด มีความแตกต่างจากผู้ใหญ่แล้วด้วยวัยด้วยอายุประสบการณ์ เพื่อนในการถ้าไปเจอเพื่อนในทางที่ไม่ดีเนี่ย ก็จะรับข้อมูลในทางลบๆมาก็ส่งผลต่อพฤติกรรมในทางลบได้ครับ ปัญหาเรื่องเด็กและเยาวชนกระทำความผิดเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญทั่วโลกนะครับ ขึ้นอยู่กับ มีปัญหาที่มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องในหลากหลายมิติมากนอกเหนือจากเรื่องการลงโทษและการบังคับใช้กฎหมาย ประเด็นคือจุดเริ่มต้นครอบครัวเลยครับสำคัญที่สุดสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดในการเฝ้าระวังป้องกันขัดเกลาพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไม่ให้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นแนวทางในการเฝ้าระวังป้องกันก็คือต้องเริ่มต้นที่สถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษาสมาชิกในชุมชนรวมทั้งปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆนโยบายทางอาญาด้วย